ลูกอะ ลูกครับอะ ลูกครับลูกครับเนี่ย เออ ไม่มีอะไร อะ
มาเฮ้ยตามพวกกูมาเร็ว
ไม่ให้
ลามาดิ
ไอ้หนูว่าฟ้องแม่หนู
ฮะ
ไอ้หนูจะฟ้องแม่หนู
หน้าลุงยังผ่องใสอยู่ปะลูก ยังดูดีอยู่ไหม
ลุง สุดยอดเลย
เอ้ย
ดีดีดีลูก
โอ้ยถึงหรือยังเนี่ยฮะ
ลูกครับ
แป๊บหนึ่งดิมบ่นอะไรมากมายเนี่ย
ครับ
ขอโทษที่พาท่านเดินไกลเดินสขาเขอหดมาแล้วขอโทษ
อยู่ครับอยู่
เนี่ยพุ่มพวง พุ่มพวง มานี่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อันนี้บ้านของกู
กูรู้แล้วบ้านมึงมึงก็อยู่ไปดิ
ไม่
พุ่มพวง
บ้า
พอดีมาหาเอาเพื่อนมาฝาก
หวายมังคมมาค่ะ
ต้องถวายบังคมมันอีก
ใช่ฮะลุงฮะ
เฮ้ยมาดิดิ
นี่เจ้า
อะไร
มานี่ดิ มึงเข้าไปข้างในเนี่ยมึงอย่าเพิ่งมองหน้ามึงต้องถวายบังคมก่อนนะ
ถวายบังคม
เออ
มึงจะบ้าเหรอฮะ
อะ
ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่นายจะให้กูไปยกมือไหว้ถวายบังคมอะฮะ
พุ่มพวงมันเป็นเจ้ามึงเชื่อกูเถอะทำตามกู
เจ้าอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ฮะนั่งไงไอ้นี่บ้า
ถึงเกล้ากระหม่อมจะบ้าแต่เกล้ากระหม่อมก็มากราบทูลพระองค์ท่าน
ทำไมวะ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะ
ทำไมวะ
ก็กระหม่อมพาตัวเฉลยมาให้พระองค์เห็นหน้าพะยะค่ะ
ไอ้บ้าฉัน อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ไม่ใช่กูไม่ใช่ลูกมึงนี่ลูกมึงก็กระหม่อมพาเฉลยมาขึ้นเฝ้าพะยะค่ะ
อันนี้ใคร
อันนี้
แม่ครับแม่ครับ
ลูก
โอ้
ไอ้หนูแม่ครับ
ยู หายู ยูไงครับยู
แม่ครับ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 
เฮ้ย มึงจะเรียกไปถึงไหนมึงก็อยู่ตรงเนี้ย
ไอ้หนูอะไอ้หนูไปหาพ่อพ่อเขาไม่รับว่าหนูเป็นลูกแล้วก็ไล่หนูมาครับแม่ครับ หนูอะโดนตีด้วย
อันนี้ใคร
ลูกมึงไง
โอ้ใครทำลูกครับใครทำลูกครับ
พ่อตีหนูมาแม่ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่
นี่ไอตัวนี้ตัวการ โอ้ย
ไอ้นี่ชับไอ้นี่ทำอยู่กูทำไม มึงมาทำอยู่กูทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้เติ้ล
อะไร
มึงให้กูมาคุยกับใครเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้ก็มึงดูดิใครล่ะ
ไอ้หนู
แม่
แม่เจ้าเหรอรามิน ฮะ
เขาไว้มึงคอเขาไว้มึงโคมาค่ะ ไว้มึงเฮ้ย
งั้นนี่ก็คือ พระพี่นางสุภาวดีอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยมึงรู้จักเหรอ
ใช่จริงๆด้วยเนี่ยมึงบอกว่าชื่อพุ่มพวงไงนี่สุภาวดี
มึงชื่ออะไร
พุ่มพวงพุ่มพวง
นานพุ่มพวง
โธ่ พระองค์พุ่มพวงพุ่มพวงที่ไหนกันเล่าฝ่าบาทมีชื่อว่าสุภาวดีต่างหากเล่าเป็นอะไรไปลืมได้ไหมกันทั้งชื่อตัวเองอะฮะ
เฮ้ย อันนี้นั่ง
หม่อมฉันต้องนั่งตรงนี้เหรอ
เต้าเด็กน้อย
ฝ่าบาท
เออโตแล้วมันโตแล้วมันโตแล้วแต่ตัวมันเตี้ยมันโตแล้ว
โอ้
โตแล้วแก่แล้วด้วย
นั่งยง
ก็ได้พี่อะค่ะ
ก็บ้านของข้า
นี่แล้ว แสดงว่ามึงก็รู้จักพุ่มพวงอะดิ
ทำไมจะไม่รู้จักเล่า
เออ
เสด็จพี่สุภาวดีเมื่อก่อนเคยเป็นพระมเหสีฝ่ายขวาอยู่ภายในเมืองชัยสุเมน
อ้าว
แล้วพระองค์ท่านภูมินทร์ก็คือพ่อของรามินคนนั้นนั่นแหละ
จริงเหรอเฮ้ยพุ่มพวง มึงลองนั่งคิดดีๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยมึงจำได้ไหมมึงเนี่ยมีผัว แล้วมึงเนี่ยก็มีลูก
อ้าว
แล้วมึงก็มีลูก มึงมีผัวมึงเคยมีผัวแล้วผัวมึงเนี่ยก็ไล่มึงออกจากเมือง เพราะผัวมึงมีเมียน้อยใช่ไหม
มึงเล่าละเอียดกว่ากูอีกกูเล่าให้มึงฟังตอนไหนเนี่ย
เออใช่เพราะว่ากูแอบดูอยู่หลังโรง
อ๋อ
มึงลองนึกดิมึงมีผัวผัวมึงชื่ออะไรมึงลองตั้งใจนึกดิ ตั้งใจนึกดิผัวมึงเนี่ย
เออ
ตั้งค่อยๆคิดค่อยๆคิด ค่อยๆคิด
นุ
ใช่เหรอ
มันใช่ที่ไหนแล้ว ไม่ได้ชื่อนุ
ไม่ได้นะ
อาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้
นึกดีๆนึกดีๆชื่อจริงอ่ะชื่อจริงอันนั้นเป็นชื่อเล่นเอาชื่อจริงอ่ะชื่ออะไรผัวเก่าชื่ออะไร
พอพอ
เออ
ภู
อันนั้น
ภู
ภูอะไรภู
ภู ภู ภูเขา ภูเขา
ไปภูเขาอีก
ภูเขา
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ชื่อไอ้นุนะชื่อจริงมันชื่ออะไร ลองนึกดูดีๆสิ พระองค์อะไร
กิษดา
นี่
โอ้ยนั่นมันนอกเรื่องแล้วภูมินทร์พะยะค่ะ
ไปชอบ
เออนั่นแหละ
อันนี้ใครทำ
อ้าว
ภูมินอะภูมินทำ
เฮ้ย ไอ้ ทำคนนี้
เออภูมินทำลูกมึง
ไอ้ จัดการมัน
เออไปจัดการเลย
ฮะ
จัดการมัน
เอามึงเอาดาบไปนี่มึงเอามีดไป
อันนี้
หม่อมฉัน
มึงชื่ออะไร
เสมา
เออ
ลิงลิงไอ้ลิง
เอามึงเอามีดไปจัดการมัน
มีจัดการนะ
นี่ นี่ เอาแล้ว
เฮ้ย ไอ้ วะ
ไอ้นุนั่นแหละ
เอ้ยใช่ถูก
จำได้มันไปทางไหนอ่ะ
ไป ไป
ใช่เหรอ
เออใช่
ไป
โอ้โหน่าสงสารจริงๆเลย
ไป แทง
พระองค์ท่านสุภาวดี
เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุพอจะมีมูลเขา พระพี่นางสุภาวดี ตั้งใจเดินทางเข้าเมืองครับ
ดูดิ อ่ะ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 
รู้สึกสบายหูสบายตามากขึ้น
พุทธเจ้าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำใจสบายสบาย ก็ดีเองพุทธเจ้าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบใจมากที่อยู่เคียงข้างข้า
พุทธเจ้าค่ะ
อ่ะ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 มัมแม่
มาแล้ว
กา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 
โอ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครวะเนี่ย
แม่มึงถีบเจ้าเขาแล้ว
พระบาท
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่บ้า
เอา
พระพี่นาง
หา
ลงมาลงมา
เฮ้ย
ไม่ได้
บ้านี่หว่า
เฮ้ย ไอ้นี่บ้า
แกนั่นแหละบ้า
เอา
ใครบ้าไปแล้วใครบ้า
เฮ้ย ไอ้นี่บ้า
แกนั่นแหละบ้า โอ๊ย
โอ๊ย
เอา
ตายแล้ว
เฮ้ย
พี่นางทำอะไรลงไป
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย ทหารกูไปไหนหมดวะ
อยู่พุทธเจ้าค่ะฝ่าบาทไปยืนให้เขาเหวาหน้าทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่เป็นเจ้านะ
อันนี้เจ้า
เอา
อันนี้เป็นเจ้า
อันนี้เจ้า หานั่นพระองค์สู้ทรงทรัพย์ ข้างตกคานข้างพังพอไม่แล้วปะติ้วนั้นมาติดแล้วก็ทิ้งไฟคือจะอับอาย กันเดือ ว่าโวยเป็นแบบบาดไอ้มอนมันเอาหัวมันไปฟันห้าเป็นคิง อาจจะทั้งหลายดู เต่าหนูให้แตะตีนกู
ภาษาเหมือนจะคล้ายๆบ้านกระหม่อมแต่ไม่ใช่พุทธเจ้าค่ะ
คุย
มันร้องอะไรวะ
ร้องอะไรเนี่ย
เอามึงแปลไม่ออกเหรอ
มั่วหรือเปล่า
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
แปลที่เนี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้บ้าบัว
แกนั่นแหละมั่ว
ไอ้ลิง
อะไร โอ้โห
เยี่ยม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 เจียวเจียว
แล้วฝ่าบาท
เยี่ยมเยี่ยม
เจียวเจียว
เป็นลิงพุทธเจ้าค่ะ
เห็นใครกระดาษลิงมด
เป็นเจ้าเว้ยไม่ใช่เป็นลิงลิงไหนบ้าเปล่า เฮ้ยคนบ้าเข้ามาในเมืองได้ไง
เนี่ย
นี่
ทหาร
ทหาร
หาจับ ไปประหารชีวิต
ฮะ
ทานันทะองค์
โอ้ยร้องเกี้ยว
โอ้โห
ร้องเกี้ยวเหรอ
ปะเอาบอก
อ๋อนี่มึงใช่ไหมเป็นคนที่ร้องเนี่ย
เนี่
ใคร
มันพูดใช่ไหมมันพูดว่าไงมั่ง
ย ทานันทะองค์สู้สงคร
นี่มึงร้องอะไรเพลงพม่าเหรอ
เออโอ้
ร้องอะไรร้องไง
ฝ่าบาทจำได้ไหม
ทานันทะองค์คงพบ
อ๋อ ข้านั้นพระองค์ผู้ทรงภพ
โอ้โหแปลได้ด้วยเว้ย
ข้องจุบข้างข้องคำเพื่อไม่
อะไรอ่ะ
ฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม
โอ้
ไอ้ที่มันเตี้ยวนั้นมันเตี้ยวนั้นมันติดก็คิดไฟ
นี่ไอเดมาติ้วเดมาติ้วนี่คืออะไรอะ
ใครเป็นซิวใครเป็นซิวเอาสิ
อะไร มีด้วยเหรอสิวอะไรมึงบ้าปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็ฟังไม่ออกแล้วเนี่ยกระบติ้วคือตะลิ้วบิวซิอะไรบ้าเปล่าเฮ้ยอะไร
นี่
โอ้ยเรียกเหมือนหมา
ท้าทายอีก
เรียกเหมือนหมาเลยพี่ยะค่ะ
บ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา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  เอาเอา
บ้าไอ้ลิงไอ้บ้าไอ้ลิงไอ้บ้าไอ้ลิง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ไม้ลิง
กูก็ไปยืนใกล้ให้มันตบจนได้
เยี่ยมเยี่ยม
ป่าบาปมายืนทำไมล่ะพี่เจ้าค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอา
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ตบมือหน่อยแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
อ้าวเยี่ยมอ้าวโอ้ยแม่ก็เป็นก็เขาเนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่
ตักใครป่วย
อันนี้ก็ ขาหนูอ่ะ
โอ้โหน่าสงสาร
เอ้ยเนือกไม่ต้องยอง ไม่ต้องยอง
มึงร้องทำไมเติ้ล
กูนั่งเฉยๆเลย
เธอเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย พุ่มพวงพุ่มพวง
ฮะ
อ้าวพุ่มพวงเหรอ
พุ่มพวง
งั้นขอเพลงหน่อยดิ
กะ
ขอเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรขอมาเพลงอะไร
ลอง ขอเพลงพุ่มพวงไง
เพลงพุ่มพวง
เฮ้ยก็
เม
โลกของพึ่งโลกของพึ่งไหมื่
อสุริยนต์น่ะ
มาสู่เรือยำสนธยา
เด้อ
นางร้อนบ้านนอก
ทุ่งมือกับลง ที่ตรงมืออาจแห่ปากเกะดโม ที่ลานตุบโตเมื่อสุริยนต์
เขาสองคนเคย featuring กัน
สุนารีกับพุ่มพวงเหรอ
featuring กัน
โอ้โหมันเหรอ
มั่วไปหมดแล้วเธอเป็นใครเนี่ยเข้ามาทำไม
มั่วมั่ว มั่วมั่ว
มั่วเอา
เอ็งนั่นแหละมั่ว
ไอ้นี่บ้าไอ้นี่มั่ว
บ้าเป็นบ้า
แกนั่นแหละบ้า ฉันเป็นเจ้านะเว้ย
เฮ้ย อันนี้พระเจ้า
เฮ้ยพระแสง
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้พระเจ้า
พระพี่นางวางลงอันตรายพี่ค่ะ
อันนั้นอย่าไปเล่น เออ
วางลง
บ้าบอมาเล่นมีดอีก
อันตรายพระองค์
มีด
ใช่ใช่มันคมมันคมฝ่าบาท
อย่าไปเล่น
เด้อ
เอ้ยอย่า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 ขอร้องแล้วพี่ยะค่ะวางลงก่อน
เอ้ย
แม่ครับ
โอ้กูเวียนหัวแท้
เออยุ่งไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้อง
ไม่มีใครร้องมีมึงร้องอยู่คนเดียวเนี่ยที่เนี่ย
เอา
โอ้กูเนาะ ทำไมมันเล่นตัวนี่คือเธอวะ
เออยุ่งไม่ยังไงร้องยกยกไม่ต้องร้อง
แม่หนู
เฮ้ย
ใครอะ
ยุกยุก ยุกครับ
ลูกไหน
ไม่ใช่
ยุก
นั่นลูกเขาลูกมึงอยู่นี่
เอ้า
จะไปโกงลูกเขาอีก
อยู่นี่
อันนี้
นั่นดาบอย่าไปเล่น
พี่นาง วางลงก่อนเถอะพี่ยะค่ะ
รับรับ
เอ้ยอะไร
ไอ้รับ
ตาย ตายตายตาย
ไอ้รับให้
อะไรอ่ะ
จะเอาคืนให้เหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โถเอ้ยอย่า
เฮ้ยลง
คืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
เล่นแบบนั้นสิ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด
อย่าทำแบบนี้มันอันตราย
ได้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 
ใช่
เดี๋ยวผีผลัก
ได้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 
เอา
ทหารไปไหนหมดวะจับคนบ้าสิวะ
อยู่พยากาก็มันก็กลัวเหมือนกัน
เย้
โถฟาบาท
ตาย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 
อ้าว
โอ้โหลำดาบ
โอ้โห
เขาทำอะไรอ่ะ
อีก
หล่นตีก็เร่งเราซะ
เติ้ล
ลำดาบ
จริงๆเลย
โอ้ ลำดาบ
พี่นาง
โอ้ลำสวยด้วย
วางลงเธอ
อันนี้กรมศิลป์หรือกรมประมงอ่ะ
โอ้ย
ไอ้นั่งนั่งนั่ง
อ้าวนั่ง
นั่งทำไมอ่ะ
นั่ง
ที
นั่งเถอะเดี๋ยวมันก็ข้ามหมดเมือง
คนบ้าบอกอะไรกัน
เอาใจคนบ้าไปก่อนเถิดพะยะค่ะ
นี่เป็นเจ้าต้องเชื่อคนบ้าด้วยเหรอ
เอาใจไปก่อนเถิดฝ่าบาทอันตรายนะเนี่ยคนบ้าฆ่าใครไม่ผิดนะพะยะค่ะ
อ้าว ฆ่ากูตายดิ
ตาย
เอาฝักผักไป
ฆ่าไม่จริงฆ่าไม่จริง
เอาไป
ฮะไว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 กูเริ่มรู้เรื่องแล้ว
ด้วยความแค้นใจเขาจึง ตรงเข้าไปปาดคอตัว
กูว่าแล้ว ดีๆก็นำมาปนกันเนาะชีวิต
อีพุ่มพวงเอ้ยชีวิตมึงเนี่ยเนาะ ถ้าเกิดกูรู้ว่ามึงจะฆ่าตัวตายอย่างงี้กูส่งดาบมึงตั้งแต่มึงเจอกูครั้งแรกแล้ว ไม่ปล่อยไปด้วยนะมึงมาก่อน
ฮะ
ให้ดุงตื่น
ไม่ต้องร้อง จะดุกตื่นไม่มีใครช่วย เอ้า
ไม่ อันนี้เล่นอันนี้เล่น
อันนี้เล่นอันนี้เล่น
อันนี้เล่น
อย่าไปเล่นมันอันตราย
ให้
ไม่เอา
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 เสียงดังมา
เสียงดังเหรอ โอ้ย
ร้องอีกแล้ว
เอามาไม่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่มีอะไรไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเลย ไม่มีใครร้องเลย
เอาไป อันนี้อาจจะ
เฮ้ย
ให้
เฮ้ย
โอ้เสด็จพี่
เดี๋ยวมันก็โดนฉันหรอก
ระวังด้วยนะพี่ค่ะ
บ้าบอ
โอ้เสียวเสียวเสียว
ก็ดีกว่าข้าดีกว่า
ฆ่าใคร
นี่
มาฆ่าเนี่ยเหรอ
ฆ่าลิง
คน
ลิง
มาฆ่าฉันทำไม
ฆ่าลิง
ลิงที่ไหนล่ะ
พระองค์
อย่าเล่นมันอันตราย
อันตรายนะพี่ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ลิง
ไม่ใช่ลิงคน
วางลงก่อน
ลิงลิงลิง
บ้าอะไรโถ่
พี่น้อง พอได้แล้วมันอันตรายนะพี่ค่ะ
เฮ้ยอะไร
พระองค์อย่านะพี่ค่ะอย่า โอ้ย
หน้ากระแทกบนบัลลังก์ครับ ความทรงจำเธอ จะคืนหรือไม่
หนูจะแม่หนูหน่อย
จะช่วยเอหรือ ไม่ทัน เคยให้กูร้องเลยตั้งแต่ฉากแรก
จะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ้าว
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
แววตาเปลี่ยนไปเสียงเปลี่ยนไป
หรือว่าจะหายแล้ว
ใครอ่ะ
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟโซโดเดียวมันก็เป็นนี่
เสียงกรี๊ดมา
เสียงมา
ดำดงมายังไงล่ะเนี่ย
อยากจะมีเรื่องเกี่ยวเคียงข้างเกยผู้คู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่ได้คุณเอฟจะตายรักกันเร็วคุณไม่เคยไม่เคย ทำไมที่จัดจัดมาก
โอ้โหเอวเอวเอวโอ้โห โอ้โห
อันนี้นั่นนั่น
ดำดง
ไอ้เติ้ล
ดำดงดำดงมาเหรอ
มา
มาก็ดีแล้ว
ฮะ
บ้านบารมีเอาขอ10 คืนติดเลยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยดำดง
มาแป๊บเดียวไปเลย
มันคิดได้ยังไง
มาไวเคไวยิ่งกว่าประกันชั้นหนึ่ง
ยอมตายเลยเหรอ
ใครวะเนี่ย
หายแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่พุ่มพวงไหม
ฝ่าบาทระวัง
ไม่ใช่
ระวัง
ไม่ใช่
ระวังทูบทิ่มตาพระเจ้าค่ะเนี่ยเขาเนี่ย
ใช่ดำดงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดำดงไม่พวงแสดงว่าหายแล้ว
หายแล้ว
แล้วใครล่ะ
เซนุ
บ้า
อ้าว ใครอ่ะ
อ้าว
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 ใครวะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
ใครวะไม่รู้เสื้อชมพู
จะ
เออจะปู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกู
จริงเหรอฝ่าบาท
ใครล่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วอย่าแซว
นุ่นนุ่นนุ่น
เค กูหายแล้วไอ้เติ้ล
หายแล้ว
จะเป็นนุ่นได้ยังไง
อ้าว
เป็นนุ่นลิเกเลิกไม่ได้
ถ้าเป็นนุ่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถ้าเป็นนุ่นแล้วทำไม เป็นนุ่นแล้ว เขาไม่จ่ายค่าลิเกเอาไหม
ฮะ ทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มึงมารู้สึกตัวช้าจริงๆเลยโอ้โหชีวิตกูเป็นหัวจริง
จะช่วยเหลือ
เดี๋ยวลุงได้ร้องฮะ
สุภาวดี
พระองค์ท่านหายแล้ว
โอ้พระมเหสี
ท่านหายแล้วเหรอพระยาค่ะพระพี่นาง
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าสิ่งใด
เนี่ยสุภาวดี
สุภาวดี
ใช่
ข้าสั่งประหารชีวิตไปแล้ว
ฝ่าบาทหม่อมฉันช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน
เจ้าเป็นใคร
หม่อมฉัน ลามะคนนี้ก็คือเสมาน้องของพระองค์ท่านยังไงล่ะพะยะค่ะ
เสมา
จำหม่อมฉันไม่ได้เหรอ
ข้าจำไม่ได้
หม่อมฉันปลอมเนื้อปลอมตัวมาตามหาเสด็จพี่สุภาวดีกับหลานในไส้ถึงภายในเมืองพระองค์ท่านคงจะจำหม่อมฉันไม่ได้
จำไม่ได้
ถ้าเช่นนั้นแล้วล่ะก็นี่คือความจริงพะยะค่ะ
ฮะเสมาน้องพี่
โถไอ้ควาย
เอา
แม่งไข่ดาวเดียวจำกันไม่ได้ มึงเคยเห็นใครหน้าเหมือนอย่างนี้ไหม เป็นตัวเท่าหลักกิโลนี่มึงจำไม่ได้
เฮ้ยเติ้ล ก็ลิเกเป็นสิ่งสมมุติกูปลอมตัวมา
ปลอมตัวไง
ก็ปลอมตัวมันก็ปลอมมาเนียนหน่อยจะโพกพงโพกผ้ามันจะเปลี่ยนหน้ากันแล้วแต่มึงใส่ดาวอันเดียว
อ่ะ
ก็มันจำไม่ได้นี่หว่า
คิดว่าคนดูเขานี่มั้ง
ลิเกมันเป็นเรื่องสมมุติ
เออ
จะแสดงให้สุดฝีมือ
ใช่
เอามา ตอนนี้จำนี่ใครเนี่ย
ไอ้เติ้ล
ไอ้เติ้ลใช่ไหม
ใช่
จริงๆกูไม่ใช่ไอ้เติ้ลจริงๆแล้วกูก็คือ
แล้วมึงใครอ่ะ เดี๋ยวหักอีกนะมือ
นี่ไง
ฮะ
ใครอ่ะ
มึงเป็นใครวะ
กูจำกูไม่ได้ นี่จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
นี่ไง
ไอ้เติ้ล
ใช่ นี่
ผัวอีขวัญ
โอ้ย โอ้ย เถิดเอ้ยมึงก็ยอมไปเถอะ
ลูกครับลูกครับลูกครับ
ครับคาพี่อะไรกูดู ตูดไม่ดาวแค่อันเดียวแหมถ้าเป็นจำไม่ได้ นี่ใช่ไหมถูกไหม อ่ะลองเล่นดิ ลองเล่นดิ
นี่ใคร
สุภาวดี
พอใส่ดาวปุ๊บ
ใครอ่ะ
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 ก็สุภาวดีเหมือนเดิม
เอ้า ทำไมพูดอย่างนั้น
พอถอดปุ๊บ
สุภาวดี
ใส่ปุ๊บ
ใคร ใครอ่ะ
ก็สุภาวดีเนี่ย
อ้าว
อ้าว
จบกัน
ก็ถอดปุ๊บ
สุภาวดี
อ้าว จริงเหรอฝ่าบาท
ไป มึงเอาไปทิ้งเลยให้กูเห็นอีกดาวเนี่ย
เติ้ ลเติ้ลมันใช่เหรอ
ใช่
เติ้ล
เนี่ย อ่ะใส่
อะ
ฮะ
เฮ้ยนี่ชาว
นี่เจ้า
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกน้องซะเคยไง
ไม่ใช่
เรียกแต่น้อยเลย
เรียกมันมาตั้งแต่เล็กแล้ว
โอ้โห
มันเป็นนิชาว
คนป่า โอ้โห
แต่เทวดาถ้าจะบอกว่าไงลุงไม่เคยดูเหรอ
ฮะ
ไอ้หนูเขา
แม่ แม่หนูเปิดให้ดูบ่อย
จริงเหรอ
โตมาแล้วหนูว่าเหมือนเทวดาเลยบอกเลย
อ๋อแสดงว่านี่สุภาวดีก็เป็นเมีย
นี่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
หม่อมฉันต่างหากที่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระองค์ท่านจำอะไรไม่ได้เลยจำไม่ได้แม้กระทั่งเมียตัวเองลูกของตัวเองแล้วก็แหวนวงนี้ที่มีวงเดียวในโลกเนี่ย
นี่มันลูกของข้าเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่ค่ะ
ข้าก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลสิ่งใด ข้าถึงจำใครไม่ได้เลย
ไอ้แห
ครับ
เจ้าอยู่กับพระองค์ท่านตั้งแต่วันนั้นที่เดินทางเข้าสู่แสนหวีบอกมาสิพระองค์ท่านภูมินเนี่ยโดนอะไรทำไมถึงจำอะไรไม่ได้เลย
ท่านติดดาวดวงให้ข้าเขาจะรู้ตัวทันทีติดเลย ตอนนี้เขาไม่รู้ความจริงหรอก
จริงเหรอ
นี่อะไร
เฮ้ย
อ้าวอึ่งกระโดดอึ่งกระโดด โดนยังไม่ตาย โดนอึ่งกระโดด อึ่งกระโดดอึ่งกระโดดกลัว
ไม่กิน
อึ่งกระโดดอร่อยนะ
ไม่เอา
อึ่งกระโดด
อึ่งกระโดน
แต่ยังไม่ตายมันกำลังกระโดด
ออกไป
เสวย
ไม่กิน
500
เจ้าบ้าน
ถ้า เจ้าเนี่ยกำลังโดนคุณไสยอยู่
ใช่
โดนมนต์ดำจากสุรเทพินเจ้าจะต้องกินอึ่งกระโดนตัวนี้
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะแก้คุณไสยถ้าไม่เช่นนั้นเรื่องมันจะจบเยี่ยงไร
ใช่
มันหล่นไปแล้วนุ่น มันกินไม่ได้
มีใหม่มีใหม่มีใหม่มี
เสวยหน่อยเถิด
เจ้าไม่ต้องกินก็ได้ข้าเมตตาเจ้าเจ้าจับ
จับ แล้วไม่จับเลยนะฝ่าบาทเสวยสักขาน่องหนึ่ง
ไม่ได้มันหล่นไปแล้ว
ฝ่าบาทข้างบนสะอาด
จับเลย
แม่งเดี๋ยวกู
ถ้าไม่ทำ
มีอาการก็หาว่ากูดัดจริตอีก
ไม่เป็นไรแล้วก็หม่อมเคี้ยวป้อนไหม
จับมือมันนั่นน่ะมือมันอ้า
ว้าย
โอ้โหนั่นจะหวานเขาเลยนะนั่นน่ะ
อ๋อแนทชอบใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้น shake hand มันนิดเดียว
โอเคไม่กินก็ได้ shake hand เป็นตัวอย่าง shake hand หน่อยครับตาม
shake hand ให้แม่ดูนั่นน่ะแม่จำเนียนรอดูอยู่
เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากปักธงชัย
ไม่ตัดลงตัดเล็บให้มันเรียบร้อยวะ
อึ่งที่ไหนตัดเล็บฝ่าบาทเขากินทั้งเล็บนี่แหละเอา shake hand ยินดีด้วย
shake hand นั่นแหละเล็บมันจิกเข้าไป ถือไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวลูกอีกคนหนึ่งมาค่อย shake hand กัน
มึงโดน
แสดงว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคนแสนหวี
ใช่
นั่นคือสุรเทพินเมียของข้า
แล้วก็ไอ้ภูสมิงพี่ค่ะ
และไอ้ภูสมิงมันอยู่ที่ใดวะ
กูอยู่นี่
โอ้โห
หลานรักของข้าไอ้ภูมิน
เดี๋ยวช้าก่อนไหนคือลูกที่ภูมินมีกับสุรเทพิน
เด็กคนนี้เอง ที่ยืนตระหง่านตรงนี้
แต่ข้า
เอา
มาตรงนี้
ยอมจำนนเถอะลูก
เข้ามา
นุกกินไม่ได้แต่แนทกินได้
กูกินไม่เป็น
มาตรงนี้เจ้าชื่อว่าอะไร
ชื่อราเมศ
นักเลงนักลึกเจ้าแกล้งคนนั้นคนนี้มานี่
ขี่ปากอ้าวเลย
มันแค่เรียกว่าบื้อแบบนี้มันทำบื้อแบบนี้ต้อนรับเฉย
ๆหลังลงโดนไปทีแล้วพอแล้ว
shake hand กับอึ่งกระโดนตัวนี้แล้วเจ้าแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปนับ1 2 3 shake hand มันตรง
จับ จับตีนเนี่ยจับมืออึ่งจับไปดี
จับ
อียินดีกับงอจืดเลย
จริงๆนะอร่อยมากนะน้องแนทรู้หรือเปล่าตัวหนึ่งอะ150เอาอีกแล้วกระโดดอีกแล้วจับมือเขาหน่อย
ไม่เอา
ถ้าจับมือเขาเขาจะเพิ่มภาษีคุณ100แล้ว
จับนับ1 2จับ1จับไว้
กองซูมเลย
จับดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
10 ว เป็นอะไรเป็นอะไรฝ่าบาทจับมือเขาไม่ครบ10 นาทีนะเป็นอะไรโอ้โห ฝ่าบาทเป็นอะไรเป็นอะไร มา
ไอ้แหหลานกูกลัวจริง
ฮะ
เขากลัวจริง
เอาเนี่ยที่
มันจะปีนแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหล่น
เดี๋ยวล่วง
เดี๋ยวไฟเขาหล่น
ไม่ต้อง จริงขึ้นไปอีกไหม
ไม่กลัวกูหล่นหรอกกูไฟเขาหล่น
ไอ้หนูลูกตัวไม่ใช่น้อยๆนะลูกปีนเสาน่ะ
ไป
อีแม่งโคตรเหม็นเลยเหนียวเหนอะเลย
ทำไมน่ากลัว
กลับไปกินสปาเกตตี้บ้านเราดีกว่า
บ้านโป่งเห็นแต่ไอ้นี่
เห็นแต่อะไร
ข้าวโพดคั่ว
แล้วไปทำอะไรที่บ้านโป่งอ่ะ
ดู
อุ๊ยไปทำอะไรบ้านโป่งหนู
แปะ หนูแวะไปเฉย
แต่จริงๆอึ่งเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรอกไอ้เรื่องจับมือถ้าเกิดให้ฉันจับฉันก็จับได้ จะไปยากตรงไหนวะเนี่ย
ๆอ้าว ไอ้นั่นกับ
ไม่อึ้ง
เดี๋ยว กูไม่ใช่อึ่ง ไอ้ภูมิน วันนี้ กูไม่ใช่อึ่งอะไรเนี่ย วันนี้กูไม่เพียงจะมาขอแผ่นดินคืนแต่กูจะมาเอาแผ่นดินของมึงด้วย กลิ่นคุ้นๆนะ เหมือนเคยได้สัมผัส
กันเลยเจ้าพี่
มึงจะว่า
เนี่ยไม่เคยกิน
ผมคอเลย
เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันต้องวุ่นวายเพราะคนแสนหวี วันนี้เลยกูจะขอรบรอยแค้น ชำระบัญชีกับพวกมึง
ก็เอาสิวะ กูมีคนอยู่โข ถ้ามึงคิดว่าจะล้มพวกกูได้ก็เชิญด้านหน้าเลย
และแล้วเขาจึง
พี่ภูมินระวังตัวด้วยนะพี่ค่ะ
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย นี่
โอ้โห
เจ้าพี่ผาเมือง
พระเอกขี่ม้าหมุนมาแล้ว
หมาขาว
เนี่ย
อย่าใครจะทำอะไร ใครจะทำอะไรน้องลูกเขยกูเฮ้ย มันเป็นอะไรน้องกูน้องชายภูมินกูไม่ได้ ไอคนนี้มันเป็นใคร
ถึงแม้ข้าจะเป็นลูกชายของพระบิดาภูมินแต่พระบิดาไม่เคยข้าอยู่ในสายตา
นี่ก็เป็นหลานเหมือนกันแล้วเนี่ย
ไอพี่ค่ะเสด็จพี่
พระบิดาไม่เคยหยิบยื่นความยิ่งใหญ่ให้ข้างั้นข้าจะคอยคว้าด้วยตัวข้าเอง
เอาสิถ้าต้องการอยากจะล้มพ่อเองแล้วก็ต้องล้มพี่ไปก่อน ต้องล้มลุงไปก่อน
มาเลย
ล้มพี่
ข้ามันเลย
จัดการเลยจ้าพ่อครูสมิงพราย
ภูมิมันตายเราจะได้เป็นใหญ่คนเดียว
มาเมื่อกูใครอยู่ใครตาย
ไอ้นั่นใครอีกนั่นน่ะ
เอาอีกแล้วสงสัยอีกแล้ว บอกไอ้ล้มเขาล้มซะเอง
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดงค่ะ
เลิกแล้วจ้า
หมดเวลา